One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่อง sutinan แบ่งปันความรู้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการหาชุดตรวจฟรีนะครับชุดตรวจโควิดฟรีนะครับก็รัฐบาลนะครับได้มีการสนับสนุนเนาะให้ประชาชนที่มีความเสี่ยงนะครับ สามารถรับชุดตรวจฟรีได้ที่สถานพยาบาลนะครับใกล้บ้านคุณหรือว่าร้านขายยาคลินิกเอกชน หรือว่าโรงพยาบาลนะครับที่ลงทะเบียนนะครับสำหรับใครที่มีความเสี่ยงและประเมินตัวเองนะครับ ประเมินความเสี่ยงของตัวเองแล้วมีความเสี่ยงเนี่ยผ่านแอปเป๋าตังนะครับ ก็วิธีการประเมินตัวเองนะครับ ผ่านแอปเป๋าตังเนี่ยเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะต้องลงทะเบียนยังไงบ้างนะครับ ใครที่ไม่มีแอปเป๋าตังจะต้องทำยังไงนะครับ แต่ว่าขั้นตอนนะครับก็จะเป็นคร่าวๆนะครับให้ ผู้ป่วยนะครับเห็นว่าขั้นตอนเป็นแบบนี้นะครับ ท่านก็จะได้สามารถที่จะไปรับชุดตรวจฟรีได้นะครับ เป็นขั้นตอนง่ายๆมากครับ แค่ติ๊ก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 เฉยๆเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลย
นะครับโหลดแอปเป๋าตังมานะครับ เสร็จแล้วเข้าไปในแอป แล้วก็ไปคลิกที่ฟรีชุดตรวจโควิดนะครับ จากนั้นอ่านหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับของทางโครงการที่เขามีให้นะครับ ว่ามีรายละเอียดอย่างไรบ้างนะครับ รวมถึงคุณสมบัตินะครับของผู้ที่จะสามารถรับชุดตรวจนี้ได้ แล้วก็จะสามารถประเมินตนเองได้นะครับ เราก็จะไล่ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตาม กรณีแต่ละกรณีนะครับ คุณสมบัตินะครับหนึ่งเลยนะครับ ก็จะเป็น ผู้ที่มีสัญชาติไทยมีอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์นะครับ ณ วันที่ลงทะเบียนและมีเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับ จากนั้นอ่านหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับ ที่เขามีให้นะครับทำความเข้าใจนะครับ ตามหลักเกณฑ์ที่เขาทางสปสช.เขามีข้อกำหนดมาให้นะครับ จากนั้นนะครับให้กดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการนะครับ พอกดตกลงเสร็จนะครับ ก็เดี๋ยวจะมีผ่านไปหน้าต่อไปนะครับ ก็ให้เรานะครับที่คลิกไปที่นะครับทำแบบประเมินก่อนรับชุดตรวจนะครับ การทำแบบประเมินนะครับ เราก็จะต้อง ลงจังหวัดนะครับ ในพื้นที่ที่เราอยู่นะครับ อย่างเช่นตัวผมเองอยู่จังหวัดปทุมนะครับ ก็จะลงเป็นจังหวัดปทุมธานีนะครับ แล้วก็มี สาม ข้อนะครับ ให้เราทำการประเมินตัวเองนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ คุณมีอาการอย่างไรนะครับ ดังต่อไปนี้ไหมนะครับ มีไข้นะครับ สามสิบเจ็ดจุดห้า ไข้จะต้อง สามสิบเจ็ดจุดห้า ขึ้นไปนะครับ หรือมีอาการไอ มีน้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หายใจเร็ว หอบเหนื่อยไหม หรือจะเป็นข้อที่สองนะครับ มีประวัติอาศัยหรือเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาดนะครับ หรือข้อที่สาม มีสมาชิกในบ้านหรือเพื่อนร่วมงานป่วยนะครับ ถ้ามีความเสี่ยงก็ให้ติ๊กมี ถ้าไม่มีก็ให้ติ๊กไม่มีนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะ มาถึงการยืนยันคุณสมบัตินะครับ ถ้าเกิน สอง ข้อนะครับ เราก็จะได้รับชุดตรวจ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะไปหาค้นหาสถานที่นะครับ ที่เราจะสามารถรับชุดตรวจได้นะครับ ให้ไปติ๊กที่หน่วยบริการใกล้ฉันนะครับ และมันก็จะขึ้น นะครับพื้นที่หรือว่าสถานที่ที่จะสามารถให้ชุดตรวจกับเราได้นะครับ อย่างในกรณีนี้นะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลคลองหลวงนะครับ ก็จะใกล้ที่สุดเนาะ ก็จะติ๊กไปสถานบริการนะครับที่ใกล้ที่สุดนะ ไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาคลินิกนะครับ โรงพยาบาลหรือรพสตในพื้นที่นะครับ ก็คลิกเข้าไปถ้าใครไม่รู้ไปไม่ถูกนะครับ มันก็จะมี ในแอปเนี่ยก็จะมีแผนที่ให้เรานะครับ เพื่อที่จะสามารถไปตามแผนที่ได้เลย หรือจะมีเบอร์โทรนะครับ ให้เราสามารถ โทรไปสอบถามสถานที่ได้นะครับที่เรานะครับทำการตรวจ หาเชื้อเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ไปกรอกข้อมูลนะครับในบันทึกผลการตรวจนะครับ เพื่อที่เวลาที่ มีผลบวกเนี่ยเราก็จะได้ทำการส่งต่อหรือว่าได้รับการรักษาที่ถูกต้องนะครับ
หลังจากที่ทุกท่านนะครับประเมินตัวเองแล้วนะครับว่ามีความเสี่ยงเนาะก็ให้ถือโทรศัพท์เนี่ยที่ทำการประเมินนะครับได้แค่วันต่อวันนะครับก็ไปที่สถานพยาบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายยาคลินิกหรือว่าเป็นรพสตนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับในรัศมีที่ท่านสามารถไปได้เนาะเสร็จแล้วก็ติดต่อเจ้าหน้าที่ว่ามาขอรับชุดตรวจโควิดนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกนนะครับเพื่อรับชุดตรวจนะครับในส่วนของชุดตรวจนะครับท่านก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับเป็นเซตแบบนี้นะหนึ่งคนนะครับจะได้สองชุดสองชุดตรวจนะครับที่จะทำการตรวจนะครับหนึ่งครั้งเนี่ยห่างกัน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับในระหว่างนั้นให้สังเกตอาการของตัวเองนะครับในชุดตรวจนะครับก็จะมี ชุด ซาร์โควีทู นะครับแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวจะแกะให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นอะไรนะอันนี้เป็นชุดทดสอบนะครับเสร็จแล้วก็จะมีน้ำยานะครับเอาไว้หยดเนาะเสร็จแล้วก็จะมีคู่มือให้ทุกท่านอ่านคู่มือให้ละเอียดนะครับหลังจากที่อ่านแล้วทำความเข้าใจแล้วนะครับก็จะได้ตรวจอย่างถูกวิธีแล้วก็ ประสิทธิภาพผลที่ออกมาก็จะได้ มีประสิทธิภาพเนาะแล้วก็จะมีไม้สวอปจมูกนะครับจะสังเกตเห็นว่าไม้สวอปจมูกที่ได้นะครับก็จะเป็นไม้ใหญ่มากๆเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเสียบลงไปลึกถึงโพรงจมูกด้านในนะครับเขาให้เสียบแค่ในส่วนของประมาณสัก สองถึงสาม เซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับแค่ เลยอีตัว สำลีตรงนี้เข้าไปนิดเดียวนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับเวลาที่ทุกท่านเสียบไปนะครับเดี๋ยวจะบอกวิธีการเสียบแล้วก็หมุนนะครับอ่ะต่อมานะครับหลังจากที่ทุกท่านได้อุปกรณ์มาแล้วนะครับก็ให้ดูวันหมดอายุนะครับของอุปกรณ์เนาะดูตรงนี้นะครับดู lot number ดูอะไรให้เรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทุกท่านนะครับดูวันหมดอายุทั้งหมดแล้วนะครับก็ฉีกซองนะ อยากให้ตรวจภายในถ้าฉีกนะครับอยากให้ตรวจภายในยี่สิบนาทีเนาะหลังจากที่ฉีกมาแล้วนะครับข้างในกล่องก็จะมีแบบนี้เป็นแผ่นชุดตรวจนะครับรวมถึงแผ่นกันชื้นนะครับที่จะเข้ามาในนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นประเมินชุดตรวจนะครับข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบไม้นะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผ่นเพื่อแปลผลนะครับ หลังจากที่ได้ชุดตรวจมาแล้วนะครับ ก็ทำ ทำความสะอาดมือโดยการฉีดสเปรย์แอลกอฮอล์ให้เรียบร้อยนะครับ พื้นที่บริเวณที่จะทำการทดสอบนะครับ ขอให้เป็นโต๊ะที่สามารถเช็ดทำความสะอาด แล้วก็ฉีดพ่นแอลกอฮอล์ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ วางชุดตรวจลงกับพื้นนะครับ เสร็จแล้วแกะไม้พันสำลีไม้สวอปแบบนี้นะครับ ก็เวลาฉีกนะครับ ก็พยายามอย่าให้ สัมผัสกับมือนะครับ เพราะว่าเอ้ยไม่ใช่สัมผัสกับพื้นหรือว่าสัมผัสกับอย่างอื่นนะครับ ก็หลังจากที่เราฉีดแอลกอฮอล์ที่มือแล้วเนาะมือเราก็จะสะอาดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ หยิบไม้ไม้สวอปออกมานะครับ ก็จะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ เห็นไหม เราก็จะจิ้มลงไปแค่ลึกประมาณ แค่นี้นะครับ ก็จะอยู่ที่โพรงจมูกเราพอดีนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ เอาไม้พันเนี้ยเสียบเข้าไปในรูจมูกของทุกท่านนะครับ ให้ลึกเข้ามาตรงนี้อ่าสมมติเสียบไปนะครับ ก็หมุนแบบนี้นะครับ ควงควงควงแบบนี้สักประมาณ ห้า ครั้ง เสร็จแล้วเอาออกมานะครับ รอบต่อมาเอาอีกข้างนึงนะครับ เสียบเข้าไปลึกประมาณนี้นะครับ มันจะรู้สึกอยากจะจามมากๆเลยนะครับ ก็ให้ทุกท่านอดอดไปก่อนนะครับ แล้วก็หมุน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 ห้ารอบนะครับ อ่ะ ได้ specimen หรือว่าได้อ่า ไอตัวเชื้อมาแล้วนะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอามายัดใส่ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันมีช่องตรงนี้ ก็ให้ยัดใส่ลงไปเลยนะครับ แต่ให้วางกับพื้นนะครับ อันนี้กลัวทุกท่านไม่เห็นนะครับ ก็เลยเอาขึ้นมาเนาะ ให้อยู่แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วจะมีน้ำยาหยดนะครับ ให้ทุกท่านนะครับ ปิดหลอดน้ำยานะครับ บิดออกนะครับ แล้วก็หยดลงไปตรงนี้นะครับ นี่บริเวณนี้เลยนะครับ หยดลงไป หก หยดนะครับ ตืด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  หก หยด เสร็จแล้วลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกนะครับ พอลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกเสร็จแล้ว หยดเสร็จแล้วให้หมุนนะครับ อย่าตั้งแบบนี้นะครับ ให้วางอยู่กับพื้นนะครับ หมุนไปทางขวานะครับ ห้ารอบ ซ้าย ห้ารอบนะครับ เสร็จแล้วปิดทับแบบนี้นะครับ แหมแบบนี้เลย แล้วก็วางนิ่งๆนะครับ รอนะครับ เพื่อที่จะแปลผลนะครับ วิธีการแปลผลเดี๋ยวไปดูกันเลย หลังจากที่รอนะครับ ผลก็จะขึ้นมานะครับ ด้านบนนะครับ ถ้าผลขึ้นมาเป็นหนึ่งขีดนะครับ รอไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ ไม่งั้นค่าจะคลาดเคลื่อนได้นะครับ ถ้าเชื้อไม่มากพอนะครับเสร็จแล้วถ้าผลขึ้นมา สอง ขีดแบบนี้ที่เป็นสีแดงนะครับ นั่นแปลว่าท่านมีโอกาสที่จะติดเชื้อหรือว่ามีเชื้ออยู่ในร่างกายนะครับ ก็ให้ท่านไปทำการแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ลงผลไปในแอปเป๋าตังอีกหนึ่งรอบนะครับ จะมีช่องให้ลงผลเนาะ เสร็จแล้วก็จะได้ ทำการตรวจ real time พี ซี อาร์ อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อยืนยันว่าท่านพบเชื้อ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านนะครับเป็นขีดเดียวแบบนี้ที่ขึ้นอยู่บริเวณตัว C นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นผลลบนะครับ ไม่ติดเชื้อนะครับ ก็ให้สังเกตอาการนะครับ หลังจากนี้ที่ตรวจไปแล้ว หนึ่ง ครั้งเนี่ย อีก ห้าถึงเจ็ด วันค่อยตรวจอีกหนึ่งครั้งนะครับ เพราะท่านจะได้ไปสองชุดอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่พบเชื้อนะครับ อันนี้ถ้าสมมติขึ้นขีดเดียวนะ แต่เมื่อไหร่ที่มี ขึ้นแบบผิดแปลกไปนะครับ ขีดเดียวไม่ได้ขึ้นที่บริเวณตัว C นะครับ แต่ไปขึ้นที่บริเวณตัว T แทน นั่นหมายความว่าชุดทดสอบนี้ ไม่มีประสิทธิภาพนะครับ หรือว่า อาจจะมีความผิดพลาดบางประการนะครับ เกิดขึ้นกับชุดตรวจให้ท่านเปลี่ยนชุดใหม่ได้ทันทีนะครับ ก็ใช้ชุดใหม่ตรวจได้เลยนะครับ หรือขึ้นเป็นสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ชุดตรวจไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ก็ให้เปลี่ยนชุดใหม่ได้ทันทีนะครับก็ หลังจากที่ท่านตรวจไปแล้วนะครับ ก็อีกหนึ่งครั้งก็จะใช้เวลาประมาณสักสิบวันเนาะในการที่จะได้รับชุดตรวจอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากที่นะครับทุกท่านนะครับได้ทราบผลของตัวเองแล้วนะครับ ก็จะมีตัวนี้ที่เหลือเป็นขยะนะครับ ซึ่งหมายความว่าจะเป็นขยะติดเชื้อนะครับ วิธีการทิ้งของตัวนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับ เอาน้ำยานะครับล้างจานเนาะมาหยดใส่บริเวณนี้นะครับ เนี่ยที่เป็นผลที่เขาแปลเชื้อออกมานะครับ หยดไปหนึ่งหยดนะครับ หรือว่าสองหยดให้ท่วมเลยก็ได้นะครับ เสร็จแล้วเอาไปใส่ถุงพลาสติกนะครับ แล้วถุงพลาสติกเนี่ยเขียนว่าชุดทดสอบโควิดนะครับ แล้วเราสามารถทิ้งไปในขยะสีดำได้นะครับ แต่ถ้าบ้านใครนะครับ มีถังขยะสีแดงก็ให้ทิ้งในขยะสีแดงนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ทิ้งในถังขยะสีดำได้นะครับ แต่ว่ามัดปากถุงอะไรชุดทดสอบที่เรารวมถึงอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะครับ ก็สามารถทิ้งลงไปในถังขยะสีดำได้ ถ้าหยด น้ำยาล้างจานลงไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าขั้นตอนง่ายมากๆเลยนะครับ ในการประเมินตนเองนะครับ รวมถึงไปรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะสร้างความสะดวกให้กับผู้ป่วยนะครับ ได้มากขึ้นนะครับ แล้วถ้าท่านใดนะครับ มีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ